บทที่สอง การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตาราง เปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ขึ้นมา จะทำการรวมตารางความสัมพันธ์แบบ one to one เปิดชั้นข้อมูลสองข้อมูลที่จะทำการรวมตาราง ตารางที่หนึ่งเปิด Soil จี อาร์ พี ตารางที่สองเปิด Soil Code จากนั้นก็คลิกขวา Open เพื่อดูข้อมูลตารางของทั้งสอง Soil จี อาร์ พี ก็ Open Attribute จากนั้นก็พิจารณาตารางว่ามีความสัมพันธ์แบบไหน แล้วก็ปิดตาราง Soil Code เนื่องจากจะทำการรวมกับชั้นข้อมูล Soil จี อาร์ พี คลิกขวา Close จากนั้นทำการรวมตารางโดยคลิกที่ Table Option Join and Relate แล้วก็เลือก Join ช่องที่หนึ่งเลือก field ที่จะทำการรวม คือ Soil ไอ ดี ช่องที่สองเลือกข้อมูลที่จะทำการรวมตาราง ช่องที่สามเลือกเหมือนช่องที่หนึ่ง จากนั้นก็กดโอเค ก็จะได้ผลการรวมตารางขึ้นมานะคะ ต่อไปเป็นการรวมตารางความสัมพันธ์แบบ one to many เปิดชั้นข้อมูลอำเภอขึ้นมา เปิดชั้นข้อมูลอำเภอ อยู่ในแลบห้า อำเภอ แล้วก็เปิดข้อมูล Village Relate คลิกขวา Open คลิก Open Attribute เพื่อดูข้อมูลของตาราง จากนั้นก็พิจารณาข้อมูลตารางทั้งสองว่ามีความสัมพันธ์กันแบบไหน ปิดตาราง Village Relate ออกไป คลิกขวา Close จากนั้นทำการรวมตารางโดยคลิกที่ Table Option Join and Relate แล้วเลือก Relate ช่องที่หนึ่งเลือก field ที่จะทำการรวม คลิกเลือก อัมโค้ด ช่องที่สองเลือกข้อมูลที่จะทำการรวมตาราง ช่องที่สามเลือกเหมือนช่องที่หนึ่งกดโอเค ข้อมูลจะไม่แสดงขึ้นมา ให้ถ้าต้องการให้ข้อมูลแสดงนะคะ ก็คลิกไฮไลท์ที่ตาราง แล้วก็ไปที่ Table Option เลือก Join เลือก Relate Table แล้วก็คลิก Relate นี่จะจะได้ข้อมูล การรวมตารางขึ้นมาดังนี้ ต่อ remove ข้อมูลออกไปให้หมดก่อนนะคะ ที่จะทำหัวข้อใหม่ นำเข้าอำเภอ จะทำการ รวมตารางจะเป็นการทำกระบวนการทางสถิตินะคะ เปิดข้อมูลอำเภอขึ้นมา คลิกขวาอำเภอ เอคลิกขวาที่อำเภอ Open Attribute เพื่อดูข้อมูลตาราง จากนั้นเลือก field ที่จะทำการคำนวณทางสถิติ แล้วก็ จากนั้นก็คลิกขวาที่หัวข้อ หัวข้อ field เลือก นี่ แล้วก็คลิก เลือก Area เมื่อได้ตามต้องการแล้วก็ปิดไป ต่อไปเป็นการสร้างกราฟ ไปที่แถบ menu bar เลือก View กราฟ แล้วก็ Create ช่องที่หนึ่งเลือกรูปแบบของกราฟ ตามต้องการเลยนะคะ ช่องที่สองเลือกชั้นข้อมูล ช่องที่สามเลือก field ที่จะแสดง จากนั้นก็กด next เลือก field ที่จะแสดงแล้วก็กด next ได้เลย ตรงนี้จะเป็นการใส่หัวข้อกราฟตามที่ต้องการ จากนั้นก็กด finish ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาดังนี้นะคะ
คลิกที่กราฟสามมิติ
จากนั้นถ้าต้องการทำกราฟให้เป็นสามมิติ ก็ให้ดับเบิลคลิกที่กราฟ
รวม
ดับเบิลคลิกที่กราฟนะคะ แล้วก็เลือก Appearance จากนั้นก็ติ๊กที่ Graph in ทรี ดี View แล้วก็กดโอเค ก็จะได้กราฟที่เป็นสามมิติออกมานะคะ ต่อไปเป็นการ Export การใส่กราฟลงใน Word ก็ให้คลิกขวาที่กราฟ เลือก Export กด Add Bitmap แล้วก็กด Copy แล้วก็เปิด Microsoft Word ขึ้นมา จากนั้นก็วางได้เลยตามปกติ ก็จะได้มาดังนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะทำการสร้างรายงาน
อำเภอ
ให้เอาข้อมูลอำเภอออกมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่แถบเมนูบาร์ เลือก View
ดู
Report Create Report ในช่องที่หนึ่งก็เลือกชั้นข้อมูล ที่จะทำ ส่วนในช่องใหญ่นี้ก็เลือก field ที่ต้องการ report หรือจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้ ค่ะ คลิก จากนั้นก็กด next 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 แล้วก็เป็นการในช่อง layout จะเป็นการเลือกรูปแบบการวาง ส่วนช่อง orientation เลือกการตั้งค่าหน้ากระดาษแนวตั้งหรือแนวนอน เลือกเสร็จแล้วก็กด next จากนั้นก็เลือกแบบของรายงาน แล้วก็เลือกได้ตามต้องการเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็กด next แล้วทีนี้ก็กด finish ก็จะได้ผลลัพธ์ของการสร้างรายงานดังนี้นะคะ ต่อไปหากต้องการเซฟให้คลิกที่ Save Report Output to File ตรงนี้ เซฟแล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการ จากนั้นก็พิมพ์ชื่อได้เลย รายงานแล้วก็กด เซฟ การนำกราฟไปใส่ใน Layout โดยการคลิกที่ Add Report to ArcMap Layout ตรงนี้นะคะ คลิก เลือก All One Page เลือกโอเค
ปอดเมื่อวาน
โอเคนะคะ
โอ้ปอดกันปอดเนี่ย
แล้วจากนั้นก็จะได้กราฟขึ้นมาดังนี้
เดี๋ยวมาจากมือสองมือก็ไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ไปนี่อ่ะจังน้อยอ่ะ